มาแล้วนะครับผมสำหรับ ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ปั๊มน้ำบวกแผ่นโซลาร์เซลล์สาขาอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกับทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับมาเปิดอยู่ที่อำเภอบ้านนาเดิมเลยนะครับผม ทั้งเจาะบ่อบาดาลทั้งจำหน่ายท่อ PVC แล้วจำหน่ายแผงปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผมครบวงจรเลยนะครับผมร้านเราจะอยู่ติดกับสายเอเชียสายหลักตรงนี้เป็นแยกไฟแดงบ้านนาเดิมนะครับเลี้ยวเข้ามาประมาณ100 เมตรนี่จะอยู่ติดถนนแบบนี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มทยอยลงแผ่นและลงของลงท่อเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาส่งนะ เราก็จะขายเป็นแผงตัวนี้นะครับผมแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาใหม่เลย550 วัตต์นะครับผมแผ่นใหญ่เลยเนี่ย เปิดโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ราคาไม่แพงนะครับผม แผ่นละ 2,990 บาทนะครับผม550 วัตต์นะครับผมนี่ กำลังเริ่มทยอยลงนะครับผม จะมีทั้งแผงทั้งปั๊มนะครับผมหรือว่าใครติดตั้งไม่เป็นอยากให้ช่างไปติดตั้งให้ก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับรับติดตั้ง จำหน่ายนะครับผม แล้วก็พวกอุปกรณ์นะท่อ PVC สำหรับเดินสวนนะราคาถูกๆราคาโรงงานนะเดี๋ยวเราจะเอาท่อมาลงนะครับผม อันนี้ก็เป็นสาขาที่2ของเรานะ อยู่ที่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะหรือใครอยาก ได้เป็นพวกปั๊มน้ำไปลงบ่อบาดาลนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมปั๊มน้ำ เราก็ต่อให้ตกไปกลัวต่อไม่เป็นเราต่อให้แบบมาตรฐานเลยอันนี้เป็นปั๊ม submerse สำหรับดูดบ่อบาดาลมีหมดนะครับผม1แรง2แรง3แรงนะแผงนี่ใหญ่มากนะ เข้ามาเรียกหาเรียกซื้อได้นะครับผม สาขาใหม่ของเรานะครบวงจรนะครับผมทั้งเจาะบ่อบาดาล ทั้งจำหน่ายแผงจำหน่ายปั๊มนะครับท่อ PVC นะครับผม ส่งถึงที่นะครับท่อ PVC นะครับผม ส่งถึงที่นะถ้าสั่งได้จำนวนเราส่งบริการถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผม เปิดโปรนะครับผม 2,990 บาทแผงโซลาร์เซลล์550 วัตต์โมโนนะครับผมมาตรฐาน นี่ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยลงของนะครับผม